ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะเก็บริมคอเสื้อแล้วก็ถักเป็นลายลูกฟูกหนึ่งคูณหนึ่ง bind off โดยการใช้เทคนิค Tubular bind off ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งเจ็ดหก เสื้อ Knitting Summer ถักจากคอแยกสี่มุมนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี รองสุดท้ายเป็น อี พี แปด ค่ะ ข้อมูลใน อี พี แปด เราจะถักคอเสื้อนะคะ จากห่วงที่เราใส่ไหมดามไว้นะ เราจะเก็บจากไหมดามขึ้นมาไว้ในไม้นิด ไม้นิดเราจะใช้สามมิลนะคะ แล้วก็ตอนที่เราเริ่มเนี่ย เราเริ่มแบบโครเชต์เพราะฉะนั้นมันจะถอยทีละห่วงแบบนี้ได้ เวลาเราถอยให้เราถอยจากโซ่ที่เราจบด้วยโซ่สามนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆเก็บทีละห่วงทีละห่วงแบบนี้ เคเบิลเป็นเคเบิลเส้นยาว แปดสิบ เซน หัวไม้นิด สามมิลค่ะ เก็บคอเสื้อเข้ามาทั้งหมด อย่าให้หลุดนะคะ เก็บมาจนถึงห่วงสุดท้าย แล้วก็ดึงตัวไหมที่เป็นตัวไหมดามออกไปได้เลย เราจะต่อไหมเข้าไป ตรงนี้เวลาเราถักเราใช้ Magic Loop ก็ได้นะคะ จะลูปด้านเดียวหรือลูปสองด้านก็ได้ ถ้าลูปเราก็ดึงแบบนี้ ลูปด้านเดียวก็ได้ค่ะ เราจะต่อไหม อันนี้มันเป็นไหมที่เราเริ่มต้นตอนที่เราถักคอเสื้อ เดี๋ยวเราจะใช้เข็มปัก cross stitch เก็บนะคะ หรือเราจะเลื่อนมาแล้วใช้ต่อไหมก็ได้นะคะ แต่พี่เมย์ไม่ต่อ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากจุดนี้เลย ใส่ marker เข้าไปหนึ่งตัว ลายที่เราจะใช้ถักนะคะ จะเป็นลายเดียวกับขอบแขน แล้วก็ชายเสื้อก็คือลายลูกฟูกหนึ่งคูณหนึ่ง นี่เป็น knit back นะคะ เราพับแบบนี้ พับงอๆแบบนี้นะ แล้วดึงออกมา เรายังพับอยู่นะ พับสองเส้น ปัดขึ้นมา purl ถักปกตินะคะ knit เราถัก knit back ถักมาประมาณ สองถึงสาม ห่วง ด้วยไหมที่เป็นไหมพับ นี่ แล้วที่เหลือเดี๋ยวเราจะใช้เข็มปัก cross stitch เก็บเศษ ตอนนี้ก็ถักเส้นเดียวได้เลย ลาย knit ถักด้านหลัง ลาย purl ถักด้านหน้า ลายเราจะเริ่มโดยการที่ถักลาย knit ตอนที่มันจบนะคะ ตอนที่มันมาชนกัน มันจะต้องชนโดยการที่เป็นลาย purl เทคนิคการถักก็ใช้ Magic Loop เหมือนเดิม ไม้ knit สามมิลนะคะ ความสูงพี่เมย์จะถักสูงขึ้นไปทั้งหมดเก้าแถว ห่วงที่เราเริ่มต้นตรงนี้เป็นลาย knit เพราะฉะนั้นห่วงสุดท้ายที่มันจบมันจะต้องเป็น purl ถ้ามันไม่ลงตัวเรารวบให้มันลงตัว แล้วตอนที่ถักย้อนกลับมา ตรงที่เราขึ้นสองเส้นเรารวบให้มันเป็นเส้นเดียว มันจะเป็นการทำให้ตอนที่เราเริ่มต้นนะคะ ไหมตรงนี้ มันจะไม่มาเกะกะมือเรา แล้วเราก็ใช้เข็มปัก cross stitch เก็บได้เลย หลังจากที่เราถักลายริมนะคะ ด้วยลายลูกฟูกเล็ก สูงขึ้นมาตามความต้องการนะคะ พี่เมย์ถักสูงขึ้นมาทั้งหมดเก้าแถว เราจะได้หน้าตาชิ้นงานออกมาเป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะปลดห่วงนะคะ bind off ด้วยเทคนิค Tubular bind off เราจะตัดไหมโดยที่ใช้ไหมวนรอบชิ้นงานตัวนี้ค่ะ สองรอบครึ่งหรือสามรอบก็ได้นะคะ แล้วใช้เข็มปัก cross stitch นะคะในการเก็บ เราจะเชื่อมต่อห่วง ตอนนี้ห่วงมันจะอยู่ที่ลาย purl เราจะเชื่อมต่อโดยที่เอาห่วงมาเชื่อมต่อฝั่งนี้นะคะ แทงจากซ้ายไปขวาแล้วบิดลาย purl ลง ไม่ต้องปลดนะคะ แค่เบี่ยงมัน ดึงตัวนี้ให้ชิด แล้วเราดึงตัวนี้ออกมา ตัวไม้ knit จะใช้ด้านเดียวคือด้านซ้าย เบี่ยงมาแบบนี้ เอานิ้วโป้งกดไว้ เส้นตรงนี้ต้องชิดกัน นิ้วโป้งกดไว้ก่อนนะคะ แบบนี้นะ บังคับให้ลายชิด ต่อไปเราจะปลดลาย knit นะคะ ลาย knit ซ้ายไปขวา ปลดห่วง แล้วแทงขึ้น ช่วงที่เราปลดช่วงแรกไหมมันจะยาว ประคองไหมให้ดี ตรงนี้อย่าตึงอย่าหย่อน ลาย purl นะคะ อ้อมข้างหลัง แทงขึ้นมาแล้วบิดลง ตอนที่เราปลดลาย knit ไหมจะมาข้างหน้า ปลดลาย purl ไหมจะไปข้างหลัง ต่อไป knit ค่ะ knit คู่กับ knit ลาย purl คู่กับลาย purl เทคนิคตรงนี้คือ Tubular Bind Off นะคะ ปลดแบบนี้ตัวลายริมมันจะไม่รั้ง ถ้าเป็นเริ่มต้นมันจะเป็น Tubular Cast On แต่อันนี้พี่เมย์ย้อนสอนนะคะ มาใช้วิธีเป็นปลด คอเสื้อเราจะเป็นการเก็บทีหลังหลังจากที่เก็บคอเสื้อเสร็จแล้วขั้นตอนของการถักเสื้อตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะ ต่อไปลาย purl นะคะ purl คู่กับ purl ต่อไป knit คู่กับ knit purl คู่ purl knit คู่ knit purl คู่ purl ปลดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทีละคู่ทีละคู่ ปลด knit ไหมมาอยู่ข้างหน้า ปลด purl ไหมไปอยู่ข้างหลัง ตอนไหมไปอยู่ข้างหลังใช้นิ้วกลางกดไว้ แล้วตรงนี้ดึงค่อยๆดึง ลายมันต้องไม่รั้งนะคะ ตอนปลดนะคะ เราก็ปลดทีละคู่ทีละคู่มาเรื่อยๆ จนมันเหลืออยู่สองห่วงนะ แล้วมันจะต้องไปเชื่อมกับสองห่วงแรก ห่วงนี้เป็นห่วงแรกนะคะ พี่เมย์ย้อนเอาหัวไม้นิดด้านนี้เกี่ยวมันขึ้นมา นี่ค่ะนิด มันต้องมาเชื่อมต่อกับนิดตัวนี้ ต่อไป purl นะคะ purl มันจะอ้อมหลังนิดตัวนี้มา แบบนี้ ค่อยๆดึงนะ ดึงเชื่อม จุดนี้มันเป็นจุดเริ่มต้น เราจะใช้เข็มนะคะ ดันให้มันพ้นจุดเริ่ม เราก็ซ่อนปลาย ซ่อนปลายนะคะ หมุนไปตามลาย แล้วเราก็จะล็อก ปลด marker ได้เลย ไหมที่เราใช้ถักตรงนี้มันเป็นไหมซัมเมอร์นะ เพราะฉะนั้นเวลาเรารีด นี่นะคะ เวลาเรารีดให้ใช้ผ้าขาวบางวางทาบ ไม่ควรใช้เตารีดรีดลงไปโดยตรงนะคะ มันจะทำให้ตัวเสื้อตัวนี้มันด้านแล้วก็ขึ้นเงาไม่สวย เพราะฉะนั้นเราจับงานแบบนี้ วางแนวระนาบแบบนี้นะ แล้วเราก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าวางเรารีดค่ะ ตรงคอเสื้อตรงแขนเราก็ไม่ต้องรีดนะ ปล่อยให้มันเป็นลายลูกฟูกแบบนี้ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลยนะ จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่องเมธินีแฮนด์เมด เป็นการสนับสนุนรายเดือนค่ะ เดือนละห้าสิบบาท คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอที่อยู่ในคลังได้ก่อนใครนะคะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอ พบกันคลิปต่อไปค่ะ ที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ